สวัสดีครับ พบกับไลฟ์สดกับผมนะครับ กริชพลเดชวิสัยนะครับ ในรายการกริชชีวิตกลับด้านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้นะครับ อยากฟัง อยากทราบกันนะครับ ว่าองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยครับจะเคลื่อนย้ายจากบ้านกกอก ไปถึงสถานที่ตั้งใหม่นะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดสกลนคร จะเป็นยังไงนะครับ การเคลื่อนย้ายนะครับ ตอนนี้สถานที่ตั้งหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีการปรับพื้นที่เตรียมพร้อมนะครับ ในการที่จะนำหลวงปู่ไปอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เหลือแค่ นำหลวงปู่ที่บ้านกกอกนะครับ ก็จะมีพิธีการทางพิธีกรรมทางวิศวกรนะครับ จะจัดการเพื่อที่จะนำไปนะครับ ระยะทางก็100 กว่ากิโล100 กว่ากิโลนี่ไม่ใช่เป็น100 กว่ากิโลธรรมดานะครับ เป็น100 กว่ากิโลที่ต้องขึ้นเขานะครับ แล้วก็ต้องมีคดเคี้ยวนิดหน่อยนะครับ กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็ต้องใช้เวลาและก็ใช้ความระมัดระวัง ที่ผมมาเล่าเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนนะครับที่มีความศรัทธาในพ่อปู่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลุงพลจะเป็นแม่งานใหญ่ที่จะนำพ่อปู่ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างราบรื่นนะครับ เพราะว่าการที่ลุงพลสามารถเป็นผู้ประสานบุญ สร้างพ่อปู่สำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ คนธรรมดาแบบลุงพลนะครับ เป็นชาวกรรมเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นเกษตรกร เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับ อยู่ๆก็สามารถสร้างพ่อปู่ได้ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ผมจะบอกให้ ถ้าเกิดลุงพลไม่โด่งดังนะครับ ไม่มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำการสร้างพ่อปู่ได้สำเร็จนะครับ เพราะว่า ต้องมีบารมีนะครับ และต้องมีคนที่ศรัทธา ลุงพลประกาศว่าจะสร้างพ่อปู่ภายในวันเดียวนะครับ มีคนนี่บริจาคเงินสมทบทุนมาเป็นล้านบาท คนที่สมทบทุนมาก็คือข้อที่หนึ่งคนที่รักลุงพลนะครับ และคนที่มีความศรัทธาในพ่อปู่ อันที่สองคนที่ศรัทธาพ่อปู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้รักลุงพลเท่าไหร่ก็เฉยๆ อันที่สามก็คนที่รักลุงพลนะครับ ก็ไม่ได้ศรัทธาในพ่อปู่เท่าไหร่ ก็ธรรมดา ก็สามกลุ่มเนี่ยครับ ที่ร่วมบริจาคเงินมาณตรงนี้ จนทำสำเร็จ การที่เคลื่อนย้ายองค์ปู่ไปอยู่ที่แห่งใหม่นะครับ คนที่เกลียดลุงพลเนี่ย ควรจะดีใจนะครับ ไม่ควรจะแช่งชักหักกระดูก ให้การย้ายไม่สำเร็จ เพราะมันไม่มีเหตุผลที่จะแบบนั้น เพราะในเมื่อไม่ต้องการให้พ่อปู่อยู่ที่บ้านกกอก ก็เมื่อย้ายพ่อปู่ไปก็ดีแล้วไง ก็สมใจหมายสมใจนึกแล้วไง แล้วทำไมต้องไป ไม่อยากให้ย้ายสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมเล่าเท้าความเรื่องลุงพลก่อน ลุงพลนะครับที่อยู่บ้านกุกกอก บ้านกุกกอกก็มี100หลังคาเรือนนะครับ ก็มีคนประมาณ200คนนะครับ ลุงพลก็เป็นคนที่หัวแข็งนะครับ หัวรั้นเป็นตัวของตัวเองตามภาษาชาวไร่ชาวนาตามภาษาเกษตรกรนะครับ ก็จะมีคนรักลุงพล มีคนเกลียดลุงพล แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่าก็เป็นคนธรรมดานะครับ พอลุงพลนี่เป็นคนจนอันดับท้ายๆของหมู่บ้านนะครับ คนจนอันดับท้ายๆของหมู่บ้าน แล้วอยู่ๆวันดีคืนดี ลุงพลก็กลับเป็นคนรวยอันดับต้นๆของหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นคนรักคนเกลียดก็มีตามธรรมดาไม่ว่าจะรวยหรือจนนะครับ ถ้าไม่สมประโยชน์กันไม่เอื้อประโยชน์กันก็จะมีคนเกลียด ถ้าเอื้อประโยชน์กันก็จะมีคนรัก ถ้าคนเฉยๆกลางๆก็ไม่รักไม่เกลียด อันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของสัจธรรม แต่การที่ลุงพลมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วลุงพลเป็นตัวของตัวเองอะลุงพลไม่ใช่นักสร้างภาพอะถ้าลุงพลเป็นนักสร้างภาพมีผู้กำกับหน่อยนะลุงพลก็จะไปโอบอ้อมอารีกับทุกคนในหมู่บ้าน200คนต้องรักลุงพลหมด แต่นี่ลุงพลไม่ใช่ลุงพลเป็นตัวของตัวเอง มีลุงพลเป๋ไปหน่อยหนึ่งตอนที่อยู่ๆก็มีคนใหญ่ๆโตๆเข้ามาหา อุ๊บวิริยะเนี่ยเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เป็นผู้กำกับเป็นอยู่ในวงการแวดวงนางแบบดาราเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาได้พูดคุยกับลุงพล หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่โด่งดังมีชื่อเสียงก้องประเทศ อยู่ๆก็มาหาลุงพลมาคุยกันอีอ๋อทนายตั้มทนายรูปหล่อชื่อดัง มีคนรู้จักเยอะแยะอยู่ๆก็มา นะครับ และหลายคนหลายต่อหลายคน ก็มาหาลุงพลลุงพลก็จะเป๋ เป๋ไปนิดนึง พอมีลาภยศสรรเสริญเข้ามาลุงพลก็ได้ไปออกรายการโทรทัศน์ได้ไปออกคอนเสิร์ตได้ไปโชว์ตัวตามงานวัด ได้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็ หลงแสงสี ไปแป๊บหนึ่งพอลุงพลตั้งสติได้ คือลุงพลเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว พอตั้งสติได้ก็รู้ว่า ใครมาหาแกยังไง ใครมาดีมาร้ายอันนี้ก็เป็นเรื่องของลุงพลแต่ ส่วนมากก็มาดีนะครับไม่ได้มาร้ายหรอกแต่เมื่อลุงพลไม่ทำตามคำสั่ง สั่งให้ทำนู่นทำนี่ให้เป็นแบบนู้นเป็นลุงพลไม่ทำตาม คนที่เข้ามาก็เริ่มเบื่อหน่ายก็เริ่มถอยห่างไปถอยห่างไป นะครับนี่ก็คือ ความที่เป็นลุงพล เพราะว่าในบ้านกกอกนี่ก็รักลุงพล กับเกลียดลุงพลก็พอๆกันนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อศาลสั่งให้รื้อถอน ถ้าลุงพลจะแบบจากสบายสบายนะ แบบง่ายๆนะ ก็แค่จ้างช่างมาทุบ เอาแมคโครมาดัน ทุบเป็น เศษหินเศษปูน แล้วก็เอาเศษหินเศษปูนเนี่ยไปถมไปบ่อน้ำก็ได้ ไปถมที่ใครก็ได้ จบเลยง่ายง่ายมากๆแต่ลุงพลไม่ทำและลุงพลทำไม่ได้ที่ลุงพลทำไม่ได้เพราะว่าเงินที่สร้างเนี่ยมันไม่ใช่เงินของลุงพล เงินของลุงพลส่วนหนึ่งนอกนั้นเป็นของ คนที่มีศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิต ลุงพลก็เลยต้อง รื้อถอนย้ายต้องไปซื้อที่แปลงใหม่ ซึ่งมีเอกสารสิทธิ์พร้อมหลายไร่เลยใหญ่ด้วย แล้วก็ต้องไปปรับพื้นที่แล้วก็นำไป หลายคนบอกว่าจะบอกไม่ได้บอกว่าจะย้ายเมื่อไหร่ไม่ได้เดี๋ยวกลัวฝ่ายตรงข้ามนี่ จะมาถ่ายรูปจะมา แซะ มาพูดว่าการย้ายไม่สมศักดิ์ศรีเพราะว่าพ่อปู่เนี่ยไปย้ายอย่างนั้นอย่างนั้นบางทีก็มีการเดินข้ามอะไรก็ไม่ได้ก็เลยเก็บเป็นความลับแต่ผมอยากจะบอกให้ว่า ไม่ต้องเก็บเป็นความลับหรอกครับ ลุงพลปล่อยเลยประกาศเลยย้ายวันไหน นะทองแท้ไม่กลัวไฟครับ เชื่อผมทองแท้อย่าไปกลัวไฟ ย้ายวันไหนเพราะว่าการเคลื่อนย้ายปู่เนี่ยคือปู่นี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นปู่ไง เป็นแค่รูปปั้นปู่ไง ปู่ยังไม่ได้มาอยู่ไง ตอนย้ายไปเสร็จเรียบร้อยอัญเชิญปู่ไปอยู่นั่นแหละ เราจะไปลบหลู่เราจะไปข้ามเราไปไม่ได้ นะครับเพราะตอนนี้ไม่เป็นไร ใครจะแซะใครจะอะไรก็ไม่เป็นไรเราทำดีขนาดไหนนะครับ คนเกลียดมันก็เกลียดอยู่วันยังค่ำอย่างผมนี่ครับมีคนมาบอกว่าให้ผมเปลี่ยน เป็นนู่นเป็นนี่ แล้วคนที่เกลียดผมจะรักผม ผมบอกไม่เปลี่ยนหรอกกูจะเปลี่ยนหาเหี้ยอะไร คือมึงเกลียดกูก็เกลียดมึงไปแต่ผมจะเปลี่ยน เพื่อคนที่รักผม คนที่รักผมบอกว่าควรจะเปลี่ยนปรับนู่นปรับนี้ผมจะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนเพื่อคนที่เกลียดผมผมไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนทำหอกอะไร มันไม่ได้ มีอิทธิพลหายอะไรมึงเกลียดกูก็ดีแล้วก็ขอให้มึงเกลียดไปกูไม่เปลี่ยนเพื่อมึงหรอกแต่กูจะเปลี่ยนเพื่อคนที่รักเราเปลี่ยนคนที่หวังดีกว่าเราลุงพลก็เช่นกันเชื่อผมครับ เชื่อผมเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแต่จิตใจต้องดีนะ จิตใจต้องดีจิตใจต้องมีมุทิตาจิต จิตใจต้องมีความออบอ้อมอารี นะครับรับรองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนดีผีคุ้มครับ นะผมจะบอกลุงพลอย่างนี้ แล้วผมก็ฟันธงเลยนะครับถ้าปู่ปาริจิตอยากจะไปอยู่ที่ใหม่ ท่านก็จะไปของท่านอย่างราบรื่น แล้ววันที่ทำพิธีบวงสรวงใหญ่ จะเจอผมที่นั่น ลุงพลไม่ต้องเชิญใครไม่ต้องเชิญครับ ผมอยากจะไปผมก็ไป แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องดูแลไม่ต้องมาอะไรผมเพราะว่าวันนั้นแขกจะเยอะมากคนที่มีจิต เหมือนกันคนที่ศรัทธา พ่อปู่ศรัทธาองค์พญานาคเหมือนกันก็จะไปรวมตัวอยู่ที่นั่น นะครับถึงวันนั้น วันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนสบายใจโดยเฉพาะ คนที่ศรัทธาพ่อปู่คนที่ ศรัทธาลุงพล คนที่ชื่นชอบลุงพล ให้สบายใจและไว้ใจ ลุงพลมีบารมีพอที่จะจัดการเรื่องนี้ นะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายยากอะไรเลย อนุสาวรีย์ ปราบกบฏนะครับอยู่ที่หลักสี่ ซึ่งตระกูลผมก็มีส่วนแต่ตระกูลผมไม่ได้อยู่อนุสาวรีย์นั้นเพราะตระกูลผมอยู่ในฝ่ายกบฏ ฝ่ายกบฏในยุคนั้นก็คือฝ่ายที่รักเจ้า อยู่ฝ่าย บวรเดช นะครับ อนุสาวรีย์ ย้ายหายไปพริบตาเลยไม่มีใครรู้เลย ทำพิธีบวงสรวงย้ายปุ๊บปุ๊บครึ่งวันจบ มันใหญ่โตมโหฬารมาก ที่พิษณุโลกบ้านผม นางพญาองค์ใหญ่ซึ่งเป็นโลหะอลูมิเนียมใหญ่มาก ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าวาด ย้ายในพริบตา ตอนกลางคืนข้ามถนนข้ามไปฝั่งวัดนางพญา ไปตั้งเด่นตะการตาอยู่ใจเมือง พิษณุโลกใช้เวลา แป๊บเดียว มันทำได้นะครับคนที่มีความรู้ทางด้านนี้คนที่อยู่สายนี้คนที่เคลื่อนย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เคลื่อนย้ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆจะจัดการ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเชื่อผมแล้วก็มั่นใจแล้ว นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะพูดคุยให้ทุกคนสบายใจส่วนใครที่ เกลียดลุงพลใครที่ไม่นับถือองค์ปู่ปาริจิต ก็ขอให้แบบ เปลี่ยนความคิดเถอะครับ นะ เชื่อผม เปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนมาว่าขอให้การเคลื่อนย้ายครั้งนี้ราบรื่นเป็นไปด้วยดี เชื่อผมตัวเองได้สบายใจ อย่าไปโกรธแค้นอย่าไปอะไรแต่เกลียดลุงพลก็เกลียดไปฮะ ก็เกลียดไปเรื่อยๆก็ไม่มีว่านะแต่อย่า เอาปู่มาร่วมด้วยเพราะคนอีสานนะครับจะรัก นับถือศรัทธาองค์พญานาค นะครับอย่าไปพูดจาไม่ดีอะไรอย่างนั้นเลยโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ที่ อยู่ตรงข้ามลุงพลนะครับให้ตั้งสตินิดนึงนะ เชื่อผมว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสังคมต่อชาติต่อแผ่นดินและต่อตัวเอง ครับ เดี๋ยวขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ไลฟ์ของผมนะครับ ในช่อง Facebook นะครับกริชพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook 10 ตีดร.กริชพลเดชวิสัย นะครับแล้วก็ในช่องกริชโพสต์ชาแนล เข้าไปกด Subscribe กันเยอะๆนะครับให้ถึง 40,000 ไวตอนนี้ 38,000 แล้ว อีกนิดเดียว 40,000 นะครับผมก็จะฉลองโดยการไปทำสังฆทานอีกครั้งหนึ่ง ผมจะทำสังฆทานทุกครบทุกหมื่น นะครับ ตอนนี้พระนางพญาก็ส่งไปครบหมดแล้วนะครับ2ชุดแต่ก็ยังไม่ถึงยังขาดตกบกพร่อง มันก็เป็นความผิดพลาดสำหรับผมนะครับทำบางทีก็ชื่อหายมั่งบางทีไม่มีเบอร์โทรศัพท์บ้าง ไม่มีอะไรบ้างก็ไม่ถึงมือผู้รับนะครับประมาณ 10% นะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งใจด้วยตัวเองนะครับผมจะ inbox ไปหาทุกคนว่าได้รับหรือยังครับได้รับหรือยังต้องได้รับ 100% นะครับใครยังไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้เพิ่มไปอีกไม่ให้องค์เดียวครับจะให้4องค์เลย ครับเพิ่มหรือใครจะขอเพิ่มก็ได้อีกนะครับสำหรับผู้ที่ ลงทะเบียนผู้ที่ช่วยค่าส่งนะครับ ส่วนวันที่19มิถุนายน2565นะครับผมจะทำพิธีจุดเทียนนะครับ จุดเทียนขอเข้ามา ฝากตัว เบิกบุญหนุนทรัพย์นะครับแดดร่มลมตกนะครับ 17:30 น.จะเริ่มพิธีนะครับพิธีนี้เป็นพิธี เล็กๆนะครับแต่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวผมจะทำให้ ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ศรัทธา ในองค์พญานาค แล้ว ผมจะ เอาชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาร่วมกันจะไปบรรจุไว้ในเทียน แล้วก็จะทำพิธีจุดพร้อมกัน นะครับ เพื่อให้ ส่องสว่าง ในใจของ คนที่ศรัทธาและในใจของ พวกเรา ทุกคนครับที่นับถือองค์พญานาค นี่ขอบคุณครับที่ติดตามชม Facebook Live กับผมนะครับ ในช่อง Facebook แล้วก็ในช่องกริชโพสต์ชาแนลเข้าไปตามดูนะครับ แล้วฝากรายการพาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปวัดด้วยนะครับ อยู่ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับ ตอนแรกออกไปแล้ววันนี้นะครับ ช่วยเข้าไปดูหน่อย ช่วยเข้าไปคอมเมนต์หน่อยนะครับ เข้าไปหน่อยนิดนึง ให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำนะครับ โดยเฉพาะผมอุตส่าห์ตั้งใจทำแล้วก็จะมีรายการต่างๆโผล่มาเรื่อยๆนะครับ ในช่องกริชโพสต์ชาแนลวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี